สายเลือดแห่งมันเลโตขึ้นไปจะเป็นเสี้ยนหนาม อย่าอยู่เลยไอ้เด็กน้อย
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท พระอาญาโทเป็นคนกล้า
เหตุใดท่านจึงห้ามข้าราชครู
เด็กผู้นี้คือราชโอรสแห่งมันดาเล เขาผู้นี้ถึงแม้จะเป็นเด็ก แต่ก็มีเชื้อพระวงศ์เปรียบเทียบเท่ากับราชบุตรของพระองค์ หากแม้พระองค์ไว้ชีวิต เด็กผู้นี้ นำไปเลี้ยงก็จะเป็นมือขวาให้กับราชบุตรของพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
ขอเดชะทรงได้โปรด ที่ท่านราชครูพูดมาก็มีเหตุผล
ใครวะเนี่ย
การละชีวิตของเด็กคนนี้ มันจะส่งผลให้กับพระองค์ต่อไปรางวัลไหลมาเทมาพระเจ้าค่ะ
จริงไหมนะ
จริงพระเจ้าค่ะ
แต่มึงคือทหารของเมืองศัตรูกู
แต่ตอนนี้ มันนาเลสิ้นแล้วซึ่งชาติมันนาเล
เออ
หม่อมฉันต้องขอไปอยู่กับเมืองพม่า
เอาถ้าเช่นนั้นกูจะไว้ชีวิตมึงแต่มึงต้องปกปิดเป็นความลับ กูจะปกปิด ราชบุตรมันเลกลับไปเลี้ยงที่มาตุภูมิให้เป็นพระกรทั้งซ้ายและขวาของอานิรุตมรธาลูกชายของกู
ต้อง
กลับวัง
รับด้วยเกล้า
ขอพระไทย
และบัดนี้